สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็มาอยู่กับผม ROV Channel นะครับ กับเกมทุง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 ซาฮูล่า เอาตัวรอดจากทุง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 ซาฮูล่า เรามาเริ่มกันเลย เออ ว้าวอะไรนี่ คือดูหน้าเกม มันน่ากลัวหรือมันน่ารัก แต่ผมว่าน่ากลัวแน่ครับ เออ เขามีให้เราเลือกสองด่านนะ ผมจะเลือกเป็นด่านแรก ด่านแรกก็ได้มา เขามีให้เราเลือกหลายตัวเลยนะ ว่าเราจะหนีจากตัวอะไร ให้เราดูโฆษณา มีถึงอดิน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 ดุนครับ ก็ทุงทุงทุงไปก่อน ว้าว อุ้ยเราเจอไม้ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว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  มันเหมือนไม่เหมือนที่คุยกันไว้ เฮ้ย เสียงอะไรวะ เสียงทุงทุงทุงอ่ะ เชื่อหลอนมาก เราเจอตุ๊กตาทุงทุงหล่นด้วย เมื่อกี้ผมเห็นพระทุงทุงผ่านเอ้ย เฮ้ยตกใจหมด ตกใจหมดที่เมื่อกี้เอ้ย ไอ้เหี้ยมันหลอนได้ขนาดนี้เลยเหรอ เฮ้ยเฮ้ย เวแล้วเว้ย วิ่งเลย จังหวะนี้วิ่งเลย ตกใจหลายรอบอ่ะอู้ชิบหายแล้ว นี่ไงเราเห็นแล้วทุงทุงทุงอ่ะ เดี๋ยวผมดูแผนที่ก่อน นี่เกมเป็นแบบเกมมีมที่หลอนมาก ชิบหาย เอ้า เอ้า ตายเลย ตายเลยเมื่อกี้ เอาใหม่ดิ ผมเล่นตานี้ตาสุดท้ายแล้ว ไม่เอาละ เราก็เกนนี่อีกอะ หัวใจเต้นตุบๆตับๆเลย เวยเลย สวัสดีครับพี่ทุง เหลือสองหัวใจครับ เก็บปะเนี่ย หนึ่งหัวใจ ตาลิตาสุดท้ายแล้วนะทุกคน เป็นทุงทุงทุงที่หลอนมาก นี่ไงเก็บตุ๊กตาทุงทุงดีกว่า โอ้มันต้องเก็บเว้ย ตุ๊กตาทุงทุงอ่ะ เรียบร้อยเลยจบ โอเคก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ